สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเด้อครับมื้อนี้มีวิธีมาเสนอพี่น้อง วิธีเบิ่งสายชาร์จ iPhone ครับ บ่แม่นสายชาร์จเว้าผิดอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์แนวเสียบปลั๊กอะนะเว้าง่ายๆ ของ iPhone ว่าเราสั่งจากเพจ Facebook หรือ Shopee Lazada จั่งซี้นะแล้วก็เพจขายซุมหัวชาร์จนะครับ อยากรู้ว่ามันเป็นของแท้บ่เราเบิ่งแบบใดนะ ตั้งแต่ iPhone 11 ลงไปนะครับ iPhone 11 iPhone 10 นะครับ XS Max อิหยังก็ว่าไปนะครับ หัวชาร์จมันจะเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเป็นจั่งซี้แหละครับ เวลาเบิ่งเราก็ อันจั่งซี้ก็ เราเบิ่งจั่งซี้เราบ่รู้ดอกเบิ่งบ่ออก มันก็สิเราดึงสายออกก่อนเด้อที่แรกเขาเสียบมาจั่งซี้เนาะ เราก็เสียบจั่งซี้อยู่เนาะเวลาเราชาร์จ เราก็ดึงออกปึ๊บ แล้วเราก็ส่องเด้บัดนี้ เอาไฟฉายหรือเอาอิหยังส่องก็ได้ปึ๊บ มันสิมี serial number run ของไอ้นี่ครับ ส่องเข้าไปกล้องอยู่ซื่อใดวะ นี่เราส่องลงไปในช่องครับ มันสิมีตัวหนังสือเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษ เพราะมันผลิตจากโรงงานมันก็รันกันนะครับ รันตัวเลขรันฟอนต์อักษรนะครับ วิธีเบิ่งง่ายๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ่มีคลิปลงครับวันนี้ก็เลยมาถ่ายแบบ ให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่า เบิ่งเฮ็ดจั่งใดนะใส่อะแดปเตอร์ iPhone เฮ็ดจั่งใดครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผม
จากคนที่ไม่มีโอกาส